การพนัน
มีครับพวกเล่นแล้วก็ถลำหน้ามืด
ทำให้ชีวิตล่มจม
มันไม่ทำให้ใครรวยจริงครับ
กิจกรรมที่ถูกมองว่ามอมเมาประชาชนจนประเทศไทยไม่อนุญาตให้มีอยู่
ไม่ว่าจะเป็นเกมพนันประเภทไหนเนี่ยไอ้ด้วยอัตราต่อรองของมันเนี่ยมันทำให้เจ้ามือเนี่ยได้เปรียบเสมอ
กระทั่งบ่อนบนดินเรายังไม่มี แล้วจะทำยังไงเมื่อโลกมาถึงยุคของ พนันออนไลน์
ตำรวจเร่งปราบปรามโดยเฉพาะพนันออนไลน์
แก๊งพนันออนไลน์
การพนันออนไลน์
เว็บไซต์พนันออนไลน์
บ่อนพนันออนไลน์
ทุกอย่างแม่งอยู่แค่ปลายนิ้วเลยอะผมหยิบมือถือมาผมก็เล่นได้แล้ว
เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในสิ่งเหล่านี้จะเห็นได้ว่ารายได้มหาศาล
พบเงินไหลเวียนกว่าร้อยล้านบาทครับ
คาดว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า หกร้อยล้านบาท
โดยมีการโอนเงินไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อฟอกเงินด้วยนะครับ
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะใช้อำนาจในการไปปิดเว็บพนันเหล่านี้ได้
พนันออนไลน์ในไทยครั้งแรกเกิดขึ้นก่อนที่ไทยจะมีการแข่งขันชิงแชมป์ฟุตบอลไทยลีกก็ราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นมีบริษัทรับแทงพนันในอังกฤษเข้ามาสปอนเซอร์ทีมฟุตบอลไทยแล้วก็เลยเปิดรับแทงพนันออนไลน์ผ่านเซิร์ฟเวอร์ของอังกฤษไปด้วยเลย เว็บไซต์จีน่ารายงานว่าปัจจุบันเอเชียแปซิฟิกมีสัดส่วนตลาดการพนันที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากแหล่งที่มีธุรกิจพนันอยู่อย่างเปิดเผยเช่นมาเก๊าโดยคาดการณ์ว่ามูลค่าการพนันทั่วโลกจะแตะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีนี้ แต่พนันออนไลน์กำลังเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจมากขึ้นโดยมียุโรปเป็นเจ้าตลาดและเอเชียแปซิฟิกตามมาซึ่งคาดว่าเม็ดเงินทั่วโลก สองหมื่น ล้านในปี สองพันเก้า จะเติบโตจนอาจจะแตะ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ในปี สองพันยี่สิบ ยังไม่นับแรงกระตุ้นอีกหลายปัจจัยจากโลกยุคสมัยใหม่ที่เร่งให้พนันออนไลน์เติบโตอย่างแข็งแกร่งในระยะยาว และในประเทศไทยก็ปฏิเสธกระแสนี้ไม่ได้เช่นกัน
นี่นะครับมาแล้วครับ มีให้เลือกแทงประมาณนี้ เนี่ยแทงป๊อก แทงสองได้เจ็ด
ธุรกิจนี้มันเติบโตชนิดที่ว่าเราต้องเรียกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย เติบโตอย่างอย่างเรียกว่ามีอนาคตที่สดใสมากนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่ลดน้อยมีแต่เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นปริมาณเงินนี่อันนี้ก็แน่นอนว่าเยอะขึ้น ความนิยมของจำนวนผู้คนก็เพิ่มมากขึ้นแน่นอน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็คือการเอาโต๊ะรับแทงพนันเนี่ยเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ปลอดภัยจากการถูกตำรวจจับ ปลอดภัยจากการถูกการปราบปราม แล้วก็ความสะดวกลูกค้าก็มีเพิ่มมากขึ้น ความสะดวกในการโอนถ่ายเงินก็มากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เกมพนันออนไลน์เนี่ยมันเฟื่องฟู บวกไปถึงเรื่องของประเภทของเกมพนัน มันมีความหลากหลายมากขึ้น
คือมันจะมีแบ่งเป็นบอลกับคาสิโนเออเป็นสอง part
มันแล้วแต่กลุ่มคน คนเล่นบอลมันก็จะเล่นบอล คนเล่นบอลส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ละ
เพราะว่าเว็บเขาก็มีหมดแหละบอล บาสเกตบอล เบสบอลอะไรมีหมดเลยครับแบดมินตันยังมีเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าสปอร์ตมีทุกรูปแบบ ปัจจุบันลามไปถึงไก่ชน แข่งม้า อาร์ โอ วี e-sport เข้ามาแล้ว แต่ e-sport ยังเป็นราคาของต่างประเทศอยู่ เป็นการแข่งขันของต่างประเทศ เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นมันมาเล่นไพ่ บอลมันไม่ค่อยมีคนแทงแล้ว คนเล่นจริงๆอ่ะเหมือนพวกนักพนันอ่ะ มันจะไม่ชอบเรามาเล่นบอล มันชอบเล่นอะไรที่มันได้เร็วๆไม่มึงรอดิเก้าสิบนาทีหู ไม่ไม่เอาไม่ตื่นเต้นอ่ะ
ตอนนี้เราแทงผลกับอะไรก็ได้ที่คนหมู่มากสนใจไปกับเราด้วย ตั้งแต่ใครจะตายก่อนในซีรีส์ดังๆ เพลงใหม่มาแรงจะทำลายสถิติอะไรบ้าง ไปยันผลการเลือกตั้ง
ไอ้ห่าใครจะไปเล่นวะ แต่ก็มีคนเล่นเรื่องเฟี้ยวเนาะ
แต่ดูเหมือนที่ฮิตที่สุดในวงการพนันออนไลน์จะกลับเป็นเกม basic basic ในคาสิโน พวก สล็อต machine รูเล็ต บาคาร่า แบ็คแจ็ค ไฮโล โดยขั้นตอนการ search หาเว็บไซต์ที่ต้องการไปจนสมัครและเริ่มเล่นทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่
สิบห้านาทีเสร็จเลย ได้ได้เล่นละง่ายก็อย่างแค่ไถ feed ในเฟซเงี้ยก็ก็เจอแล้วมาเล่นกับเราสิเดี๋ยวเราพาไปทำเงินได้นะเล่นตามเรามาเข้าห้องเดียวกับเราอะไรเงี้ยง่ายง่ายมากเลยครับ search Google เลยง่ายๆเลย search ปุ๊บเจอปั๊บแล้วมันก็จะมีเว็บหนึ่งแบบว่า top สิบ เว็บที่แบบว่าคนเล่นเยอะสุดแบบเครดิตดีฝากถอนง่ายอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปเลือกมาหนึ่งเว็บ
ง่ายจริงครับ เขาก็จะบอกว่าเออต้องการสมัครครับ ต้องการเติมเงินหรืออะไรเงี้ย เราก็บอกโอเคครับ ขอข้อมูลครับ เขาจะส่งข้อมูลมาให้ พอตรวจสอบเสร็จปุ๊บ เราก็ส่งเลขบัญชีให้เขา แล้วก็แนะนำโปรโมชั่นก่อน ลูกค้าใหม่เรามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง เราก็ส่งเลขที่บัญชีให้ เขาก็จะโอนเข้ามา คนมันมีตังค์อะมันพร้อมเล่น แล้วคนที่จะเล่นการพนันมันก็จะเล่นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ มันไม่ใช่ว่ากูจะเล่น ใช่เขาเปลี่ยนใจ อาจจะเปลี่ยนใจไม่เล่นละ
สาเหตุที่เกมแบบในคาสิโนครองใจนักพนันมากที่สุด เพราะยิ่งรู้ผลเร็ว คนก็ยิ่งชอบ
อันนี้แม่งหนึ่งนาทีรู้เรื่องแล้ว เอาเดเอาเดวัดวัดเลยอะ
อันนี้เรามาอยู่หน้ากำลังเลือกโต๊ะอยู่ครับว่าจะเล่นโต๊ะไหนดี ผมเข้าโต๊ะนี้แล้วกัน นี่นะครับ มาแล้วครับ มีให้เลือกแทงประมาณนี้ เนี่ยแทงป๊อก แทงสองได้เจ็ด
เราลองให้เขาเล่นเกมพนันที่ฮิตที่สุดคือไพ่บาคาร่า โดยวางเงินให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดูว่าจะเล่นไปได้ถึงไหน
โอ้โหเจ๊งครับ ตาเมื่อกี้เสียใช่ไหมครับตานี้ทบหน่อยครับอ่ะ ขอขอคืนหน่อย สองร้อยแล้วกัน มันจะมีฝั่งเจ้ามือกับฝั่งผู้เล่นใช่ไหมครับสองฝั่งแค่นี้กติกาเหมือนป๊อกเด้งเลย ก็คือบวกกันได้เท่าไหร่เอาแค่ตัวสุดท้ายมาเป็นแต้มของแต่ละฝั่ง ฝั่งไหนแต้มเยอะกว่าก็ชนะได้เงินไปง่ายมากเลยครับสามสิบวินาที เลือกเลย ป๊อกแปดชนะเว้ย banker เจ็ดแต้มกระจอก ได้มาเยอะแล้วครับจริงหยุดเล่นตอนนี้ก็ได้พันหนึ่งแล้วนะครับ ไม่หยุดหรอกครับเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> มาปะวะ เออป๊อกแปดดิวะ เรียบร้อย มาจริงครับ นี่โอนเข้าไปพันห้าใช่ไหมครับ กำไรพันห้าเท่ากับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสัสๆถอนเลยครับถอนตังเลยเออถอนตังเลย สามพันแปดสิบห้าบาท โอนเข้าบัญชีเราได้เลยครับ เอาเงินสดออกก่อน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ได้เพิ่มมาอีกตั้งเท่าหนึ่ง
ถอนออกมาแล้วครับ นี่อันนี้ครับโอนเข้าไปพันห้าครับ แฟมได้กำไรกลับมาครับ
และถ้าครั้งแรกลงเงินไปมากกว่านี้แล้วมือขึ้น ก็อาจจะได้ทบไปอีกหลายเท่า และอาจจะเสียได้มากกว่านี้อีกหลายเท่าเช่นกัน
เยอะสุดที่เคยได้ก็ เกือบเกือบแสนก็เคยเคยได้ เสียเป็นแสนก็มีครับ วันหนึ่งภายในวันหนึ่ง ก็คือเหมือนแบบหัวร้อนแหละจะเอาคืน มันเริ่มจากร้อยบาทใช่ไหมครับ อ่ะทบไปเรื่อยๆทบไปทบไปทบไปจนแบบว่าสุดท้ายแม่งกลายเป็นตาแบบ ท้ายๆนี่คือป้างสามหมื่นป้างสี่หมื่นเชียร์ไม่ได้ไม่ได้พัง ไปเลยครับเรียบร้อย แสน ห้านาที ติดการพนันไหมครับ แม่ง พูดยากกว่าหมายถึงว่าผมว่าผมว่ามัน อะไรคือติดอ่ะเอออะไรคือติดอ่ะ
เป็นคำถามที่ดี นักวิทยาศาสตร์พบว่าเวลาคนเราลุ้นรางวัล สมองจะหลั่งโดปามีนที่เป็นสารแห่งความสุขและตื่นเต้น ยิ่งลุ้นบ่อย ยิ่งกระตุ้น ถึงจุดหนึ่งสมองจะเสพติดโดปามีนที่หลั่งมามากเกิน นำไปสู่อาการต่างๆที่ถือเป็นความเจ็บป่วยทางจิตเวชได้ ไม่ต่างจากเหล้าและยาเสพติด นักพนันที่เล่นจนช่ำชองก็มีแนวโน้มจะก้าวมาเป็นเจ้าของบ่อนออนไลน์ ขยายกลุ่มคนเล่นให้เพิ่มขึ้นมาอีกไม่รู้ตั้งกี่เท่า
เราเคยทำการศึกษาชี้เห็นชัดเจนเลยว่าคนที่เคยเป็นผู้เล่นปัจจุบันก็ผันตัวเองมาเป็นผู้รับแทงพนันเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นอยู่แล้วแล้วเขาก็มาเป็นผู้ที่ให้บริการเขาได้ราคาอัตราต่อรองเนี่ยที่ดีกว่าการที่เขาเป็นผู้เล่นอย่างเดียว
ถ้าเกิดเรารู้จักกับผู้ใหญ่เลยอ่ะมันไม่ยากคือคนที่เขาทำอยู่แล้วอ่ะการที่จะทำต่อมันไม่ยากเลย ก็เขาก็บอกเลยน้องเอาหุ้นไปเท่านี้นะเราเป็นตัวแทนเขาเราอาจจะได้มากหน่อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคุณเสียข้างบนก็จะเสียด้วยเราก็จะจ่ายลงมา ถ้าได้ก็จะจ่ายลำเลียงเราขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีหน้าที่หาลูกค้า แล้วก็รับผิดชอบเรื่องเงิน ไอ้พวกนั้นอะอยู่เฉยกินส่วนต่างเดียว ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เป็นระบบเครือข่ายดีกว่า
มันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นเหมือนการขายตรงอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นจำนวนผู้เล่นจำนวนเว็บไซต์เกิดขึ้นเยอะมากถ้ารายใหญ่หน่อยเขาจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองถ้ารายเล็กๆเขาก็จะไปอาศัยเว็บไซต์ของเจ้ามือรายที่ใหญ่กว่า
อ่ามีสำเร็จรูปมาแล้วใช่ต้นสายก็คือเจ้าของ product เขาเรียกว่า program agent program agent ในการสร้างลูกค้าให้ลูกค้ามี user ไว้เล่น มันไม่ค่อยมีเป็นของไทยเท่าไหร่ เป็นเมืองนอกซะส่วนใหญ่เขาเราพวกเราก็ต้องขอกันมาแต่ว่ามันจะมีชื่อซ้ำๆซ้ำๆกันเยอะตัวหน้าเหมือนเดิมตัวหลังก็จะมีเลขเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คือ product มาจากที่เดียวกัน
อย่างเว็บ Sbobet ต้นสังกัดก็อยู่ฟิลิปปินส์ คนไทยยังไปซื้อมาเปิดเองเต็มเลย คือดูได้จาก ยู อาร์ แอล ที่มีคำหลักอยู่ ก็คือมีเซิร์ฟเวอร์หลักอยู่ต่างประเทศ ไทยเลยตามไปปิดไม่ได้ แค่ Sbobet ในไทยก็มีเป็นสิบเป็นร้อย ยังไม่ต้องพูดถึงเว็บอื่นของที่อื่นๆอีกนะ ว่าจะเยอะขนาดไหน
การเล่นพนันเนี่ยให้เป็นการพนันเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแหละ
ใช่ผิดครับมันผิดตรงที่ว่า เรามาเก็บลูกค้าในเมืองไทยถ้าเก็บลูกค้าที่เมืองนอกมันก็คงไม่ผิดหรอกแต่จริงๆคนไทยแม่งตัวแสบเลยตัวเล่นเลยแม่งหวยเหยแม่งเล่นกันหมดอ่ะ เราไม่ทำเองคนอื่นแม่งก็ไปทำหมดดีวะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดหกสิบห้ารายนะครับนะแล้ววันนี้นะครับเป็นการปิดกั้นพนันเว็บพนันบอลชุดใหญ่นะครับทั้งหมด สี่ร้อย เว็บไซต์ด้วยกัน
คือจับกุมเนี่ยมันไม่ยากหรอกเพราะว่าเป็นการสืบทราบได้ปุ๊บว่าเขาจับกุมแต่การจะหาหลักฐานมามัดเนี่ยให้มันได้โทษที่ค่อนข้างสูงแล้วให้เกิดความหลาบจำจริงๆเนี่ยตัวหลักฐานเนี่ยมันค่อนข้างจะหาได้ยาก เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วกว่าจะเอาไอ้สิ่งเหล่านั้นมาถอดกว่าจะมาอะไรบางทีมันอาจจะถูกลบถูกหายไปแล้วก็ได้
แต่ต้องฝากเตือนนะครับในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ยังลักลอบใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในการ เล่นการพนันออนไลน์เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้นนะครับ
กฎหมายพนันบ้านเราเนี่ยมันควรต้องได้รับการปรับปรุงซึ่งก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยสองสี่เจ็ดแปดนะฮะ หมายความว่าตัวกฎหมายนี่มันล้าหลังไปเพราะฉะนั้นประเภทการพนันต่างๆเนี่ยที่มันงอกเงยโดยเฉพาะไอ้การพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ถูกครอบคลุมอยู่ในตัวกฎหมาย แต่มันไปโผล่ในเป็นหนึ่งในมูลฐานความผิดของปปงแต่นั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะมันอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้พรบคอมพิวเตอร์แต่โทษที่ถูกจับกุมได้เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็จะเบากว่าควรจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเหมือนกฎหมายจะบอกว่าจะต้องมีเงินสดอย่างน้อยสองล้านบาทอยู่ณจุดที่เกิดเหตุ มีคดีน้อยคดีมากที่จะมีเงินสดกองอยู่ตรงนั้นสองล้านเพราะมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินสดอะ เอาพนันฟุตบอลนะฮะที่เราเคยประเมินนะฮะแค่พนันฟุตบอลอย่างเดียวเนี่ยเมื่อปีห้าสาม ห้าสี่เนี่ยนะฮะปีละประมาณ สองถึงสามพัน ล้านนะฮะ คาสิโนเนี่ยโอมหาศาล
เงินหมุนเวียนเนี่ยก็น่าจะเยอะเยอะมากๆ
พวกนี้หมุนเวียนเยอะ ขอไม่บอกตัวเลขกันเยอะแต่พูดว่าเยอะ
ทุ่มหนึ่งเนี้ยสองทุ่มเนี้ยโหลองเข้าไปเล่นดูครับยอดแทงแม่งจะแบบ น่ากลัวมากอะเห็นแล้วขนลุกแบบเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย
ทุกเว็บมีเหมือนกันหมดแต่เพียงว่าฐานลูกค้าคุณเยอะไหมจำนวนคนเล่นคุณเยอะไหมยิ่งเยอะคุณยิ่งใหญ่
ถ้ากลางคืนอะโห บางฝั่งแม่งยอดยอดแทงแม่งก็แบบโหดเลยอะคือตอนหนึ่งตานะครับยอดรวมเงินแทงที่เห็นต่ำสุดก็คือหลักแสนนี่แหละหลักล้านด้วยเหอะเพราะว่าสองฝั่งรวมกันตอนหนึ่งตา สามสิบวิ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เนี่ย มีมาแล้วแม่งมีแต่คนแทง player ว่ะตานี้ เนี่ยแปดแสน แปดแสนกว่ามีคนแทงอยู่ร้อยสี่สิบเก้าคนโต๊ะนี้เนี่ย โหไอ้เหี้ย แม่งแทงได้มากสุด ยี่สิบล้าน โต๊ะลับ
ประเด็นสำคัญก็คือ พนันออนไลน์เหล่านี้คำนวณเงินหมุนเวียนได้ยากมาก ส่วนหนึ่งเท่าที่เรารู้คือฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เรามีเม็ดเงินพนันหมุนเวียนอยู่เกือบ หกหมื่น ล้านบาท เมื่อรวมกับเงินที่อยู่ในคาสิโนออนไลน์และอื่นๆ ก็มากพอที่จะทำลายระบบเศรษฐกิจด้วยการฟอกเงิน ลองคิดดูว่าร้านอาหารหรือสินค้าอะไรก็ตามที่ขายถูกมากเพราะมีเงินทุนลึกลับ ขณะที่ร้านปกติต้องขายตามทุนจริง ก็เลยสู้ร้านฟอกเงินไม่ได้ กลไกตลาดก็พังหมด เก็บภาษีก็ไม่ได้ ยังไม่นับรวมปัญหาคอร์รัปชันอีก
เนื่องจากประเทศเราเนี่ยนะครับการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ในเมื่อมันเป็นประเด็นที่มันผิดกฎหมายเป็นประเด็นที่ถูกกลบไว้ใต้พรมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแก้ปัญหามันเนี่ยมันก็เราจะแก้มันยังไงล่ะในเมื่อมันเป็นของที่มันถูกกลบเอาไว้
ทำไมมันถึงยังผิดกฎหมายอยู่วะไอ้เหี้ย คนแม่งก็เล่นกันโคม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 นึกออกไหม เพราะว่าตอนนี้ผิดกฎหมายก็เล่นได้อยู่ถ้ามันถูกกฎหมายก็รัฐก็ได้อยู่ดีไงครับ
ถ้ามันเปิดถูกกฎหมาย คนไทยมีรายได้นะแต่ถ้าการที่เราพวกเราต้องไปอยู่กันข้างนอกเนี้ยเงินก็ออกไปทางนู้นอีก
เจ้าเขาก็อยากจะทำอยากจะทำให้มันถูกกฎหมายชิบหายเลยแต่ว่ามันทำไม่ได้ไงมันก็เลยต้องเอาเงินไปหลบๆซ่อนๆกันอยู่
ถามว่าจะทำยังไงกับไอ้เรื่องเหล่านี้เพื่อให้มันเป็นเงินของรัฐส่วนหนึ่งก็แน่นอนก็คือหนีไม่พ้นกับเรื่องของภาษี เมื่อพูดถึงเรื่องของภาษีแปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็ต้องทำให้ธุรกิจนี้มันถูกกฎหมาย ทีนี้พอทำธุรกิจนี้ให้ถูกกฎหมายมันต้องคิดต่อว่าแล้วมันคุ้มค่าไหมที่คุณอยากจะได้ภาษีอยากจะได้เงินตัวนี้แต่ทำให้สังคมเนี่ยมันอุดมไปด้วยการพนันที่เพิ่มขึ้น
ถ้าไปดูโมเดลต่างประเทศที่มีรูปแบบการอนุญาตแตกต่างกันไป เราก็จะพบว่าแม้แต่ประเทศที่มีคาสิโนได้อย่างถูกต้อง ก็ยังไม่เปิดเสรีพนันออนไลน์เต็มที่เท่าไหร่
ถ้าสังคมมองว่าเออประเทศไทยควรจะควบคุมพนันด้วยการทำให้การพนันถูกกฎหมายผมก็จะเสนอต่อว่าก็ไม่ใช่การพนันทุกประเภทนะที่คุณจะทำให้ถูกกฎหมาย อย่างน้อยที่สุดการพนันออนไลน์เนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ตัวผมคัดค้านอย่าง อย่างอย่างสิ้นเชิง เพราะผมคิดว่าเป็นเกมพนันที่คุณควบคุมยากโอนเงินก็ง่าย ถูกไหมครับแค่กดคลิกนิดเดียวเงินก็โอนเข้าไปคุณก็เล่นไป แล้วถ้าใครเข้าไปแล้วเนี่ยมันติด เพราะความถี่ในการเล่นมันสูง ในการพนันออนไลน์เนี่ยมันมีการพนันทุกประเภทแล้วการที่จะหยุดเนี่ยมันหยุดลำบาก คำถามคือ คุณจะไปป้องกันเขายังไงไม่ให้เด็กต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเข้าไปเล่นพนันได้ เพราะว่าคุณเล่นที่ไหนก็ได้
มันก็ต้องมี regulation ของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันจะถูกกฎหมายนะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีไม่ได้ดิ ใช่ปะ ขนาดบุหรี่ แอลกอฮอล์เขายังมี regulation เลย ไอ้นี่มันก็ต้องมันก็ควรจะต้องมีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าใครๆเด็กเยาวชนอะไรเงี้ยก็เล่นได้มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ผมว่าคนฉลาดพอที่จะคิดเองได้อะ เราต้องควบคุมกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราควรจะเริ่มจากตรงไหนกันดีอะ
ในวันข้างหน้าประเทศไทยอาจจะเป็นแบบนั้นได้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอันนึงที่ผมเป็นห่วงมากก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายมันไม่ได้มีประสิทธิภาพ มันยังไม่เข้มแข็งจริงเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแก้นี้ก่อนแล้วคุณถึงค่อยคิดว่าเฮ้ยเราควรจะมีธุรกิจพนันที่ถูกกฎหมายหรือเปล่าแล้วมันมันไม่ใช่แค่บอกว่า ทำพนันให้ถูกกฎหมายแล้วก็จบนะมันไม่ใช่ ผมว่าปัญหานี้มันก็เป็นปัญหาที่ต้องถกเถียงต้องพูดคุยให้ชัดเจน
สุดท้ายการพนันก็เหมือนประเด็นสังคมอื่นๆ ที่เราเอาแต่หมกไว้ใต้พรม แล้วมันก็รุนแรงขึ้นพอโลกโกออนไลน์ ซึ่งถ้าจะตั้งต้นคุยกัน เราอาจจะต้องเริ่มมองมันให้กว้างกว่าแค่ความชั่วร้าย เราจะได้หาทางจัดการมันให้ดีกว่านี้ได้
พี่ไม่คิดว่ามันเป็นการพนันอะ เออ พี่คิดแค่ว่ามันเป็นการ ลงทุนทำอะไรสักอย่าง
ถ้าตัดกฎหมายออกไปนะครับตัดกฎหมายออกไป มันก็คือเงินที่ผมได้มาโดยสุจริตอะ โอ้ผมว่าแม่ง ได้ทุกอย่างอะ ก็ต้องมีบ้างแหละใช่ป่ะล่ะว่าเฮ้ยวันนี้ ไอพี่คนนั้นแม่งจะมาก่อนสิบเอ็ดโมงเปล่า ถ้าถูกมึงเลี้ยงข้าวกูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแค่ผม set condition นี้ขึ้นมาถ้าพี่ตกลงเล่นก็คือดีลละ นี่ก็คือการพนันแหละเหมือน business deal ทั่วๆไปเลยอะ
ผมอยากจะให้คิดอย่างนี้ฮะ ถ้าคุณจะเล่นการพนันคุณก็เล่นมันให้เป็นความบันเทิง เพราะแน่นอนถ้าเกิดคุณเล่นแล้วคุณรู้จักหยุด แล้วคุณรู้จักพอ เหมือนอย่างที่ผมบอกคุณซื้อตั๋วหนังเข้าไปชมภาพยนตร์เนี่ยหกเจ็ดร้อยบาท แต่คุณไม่รู้สึกเสียดายเงิน เพราะคุณกำลังซื้อความบันเทิงซื้อความสุข ถ้าเกิดคุณสามารถเล่นพนันให้เป็นความบันเทิงเป็นความสุข ผมคิดว่าอันนี้เนี่ย ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับสังคม แล้วเนี่ยแหละคือเส้นแบ่ง แต่ถ้าตราบใดที่คุณเริ่มล้ำเส้นแบ่งนี้แล้ว เช่นคุณเล่นเล่นแล้วคุณรู้สึกว่าคืนนี้ลองเล่นใหม่เพื่อจะเอาของเมื่อวานคือ คืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ความบันเทิงละ อันนี้มันคือการติดพนัน นั่นน่ะคุณคุณเกินเส้นนี้ละ
อยากให้เล่นแบบมีสติมากกว่าครับ เล่นแค่เป็นความสนุกการลุ้นให้มันตื่นเต้นมากกว่า แบบไม่ใช่มึงจะมาเล่นเอาเป็นเอาตายอะไรกับมัน
มีคนประเภทนั้นเยอะที่แบบอ่ะกูก็แบบ on duty work ก็สามารถทำได้แต่ว่าก็ มีอะไรมืดๆดำๆบางอย่างอยู่เหมือนกันนะข้างหลังแต่แค่เขาโชว์มาให้สังคมเห็นไม่ได้ ผมว่ามันมันอยู่ที่คนเลยอะ เขาจะจัดการชีวิตเขายังไงไงนึกออกไหมคือก็แล้วแต่ เล่นก็เล่นไปแต่ว่า manage ชีวิตตัวเองให้ได้แล้วกันแค่นั้นแหละ